มีเพียงคำกล่าวเอ่ยเผยให้รู้ แด่คุณครูผู้ชี้ทางการศึกษา ศิษย์วันนี้ดีได้นั้นด้วยปัญญา ที่คุณครูผู้ชี้ฟ้านำข้าไป ขอถวายความน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะหลังทำวัตรเย็น ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ มีพ่อครูวันรบนามวงพรม เป็นผู้อำนวยการ อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์ เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำทุกวันเวลา 18:40 น. 18:40 น. ถึง 19:10 น. บางทีก็ เกินไปบ้าง บางทีก็ไม่ถึงบ้าง <laughs> ก็อยู่ราวๆนี้ สำหรับวันนี้ก็ บันทึกเสียงล่วงหน้ามา จาก วัดโพ ศูนย์ปฏิบัติธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ บนเกาะไอกานา เมืองทานลิน ประเทศ เอสโตเนีย สำหรับวันนี้ก็ บันทึกเสียงล่วงหน้ามาจาก ผ่านทาง Facebook Live บันทึกเสียงล่วงหน้ามาจาก นี่ อันนี้ พระครูปริยัติยานุศาสตร์ <laughs> นะ สวัยเทพบุญและพระครูปริยัติยานุศาสตร์ สองโปรไฟล์นี้สามารถดูได้พร้อมๆกัน สด นะ ในขณะนี้ <laughs> แต่ว่า ต้องขออภัย 02:36 น.ตอนนี้ที่เมืองไทย สำหรับที่นี่กำลัง 4 ทุ่ม 36 นาที 4 ทุ่ม 36 นาที จะจบรายการนี้แล้วก็จะ พยายามเข้านอน พยายามหลับ เพราะว่า อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เข้านอนตั้งแต่ 3 ทุ่ม ไม่หลับ มาหลับก็ตี 3 ตี 4 <laughs> อุตส่าห์ชมตัวเอง 2-3 วันก่อน หลับได้ตามเวลา 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเข้านอนนี่นะ อุตส่าห์ชมอยู่ <laughs> ชมไม่ได้นะนี่ <laughs> นอนไม่หลับอีกแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไม่หลับอีก วันนี้เดี๋ยว นี่ ตอนนี้ 4 ทุ่ม เดี๋ยวสัก 5 ทุ่มนี่ก็จะเข้านอน เมื่อกี้ท่านพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ วัดมหาธาตุ ก็ บอกมาเหมือนกันว่ายังไม่ได้จำวัดเหมือนกันนะยัง <laughs> ยังไม่จำวัดอีกเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้คงจะจำวัดไปแล้ว <laughs> เอาละทีนี้ก็ มาสู่เนื้อหาสาระ ของธรรมะในวันนี้กัน วันนี้เป็นวันมหาปวารณาออกพรรษา แต่ ยังอยู่ในหัวข้อเดิมคือ อานิสงส์ ของกายคตาสติ ในยะที่หนึ่งโอ้มีอานิสงส์อยู่10ข้อยาว จบไปแล้ว8ข้อ วันนี้จะเป็นข้อที่9กับข้อที่10วันนี้จะสุดท้ายละ วันนี้จะสุดท้ายละ มาในอุปริปันธาตมัชฌิมนิกายพระสุตตันตปิฎกเล่มที่14ฉบับสยามรัฐ หน้าที่211ข้อที่306จากหนังสือพุทธวจนะนำมาลงไว้ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดว่างั้นนะ เรื่องปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน พอดีเข้ากันกับรายการนี้พอดีเลย สมถะกับวิปัสสนา ก็โมทนาขอบคุณกับทีมงานพุทธวจนะของท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิพโลไว้ณที่นี้ด้วย เอามาดูข้อที่9กับข้อที่10กัน เมื่อปฏิบัติกายคตาสติเนี่ย ซึ่งเป็นสมถกรรมฐาน และสามารถทำเป็น วิปัสสนาได้ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว <coughs> ยกเว้นคันจมูก <coughs> คันจมูกนี่ทำไม่ได้ <coughs> แก้ไม่ได้ ข้อที่9ย่อมเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุบัติ ด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ ย่อม ทราบชัด ซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ มันเป็นไปตามกรรมจริงๆ อย่างคันจมูกเนี่ย <laughs> มันเป็นไปตามกรรม สมัยก่อนตอนเป็นเด็กเอาหญ้าหางแมวนี่นะ หนวดแมวหรือหางแมวนี่นะ แย่จมูกเพื่อนในเรื่องมันเนี่ย ถ้าเขานอนหลับนี่นะเราก็แย่เราก็วิ่งหนีไปแอบดูนะ มันจะ มันคันจมูกจะตื่นขึ้นมาแล้วก็จามฟิว <laughs> แล้วก็วันนี้แอบหัวเราะอยู่ ก็ตื่นขึ้นมาก็มองซ้ายมองขวาหาใครวะ บางทีก็ไม่มองหลับต่อ แกล้งเพื่อน <laughs> ไอเราก็โดนบ้างเหมือนกันนะ ไอเราหลับนี่ก็โดน พวก เอาหญ้าหางแมวมาแย่จมูกเหมือนกัน <laughs> นี่เขาเรียกว่าเป็นโรคกรรม โรคกรรมมาตามทัน <coughs> ไอเห็นหมู่สัตว์กำลังจุติกำลังอุบัติเนี่ยก็ เขาเรียกว่า อันนี้เป็น จุตูปปาตญาณ ในญาณสาม ในญาณสาม อตีตังสญาณ จุตูปปาตญาณแล้วก็อาสวัคยญาณ โอ้อันนี้เป็นญาณสาม ใน วิปัสสนาญาณ อันนี้ไม่ใช่วิปัสสนาญาณ อันนี้ญาณสาม ข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งรู้สึกว่าจะอยู่ใน สัตว์อื่นบุคคลอื่น ไม่หลุดพ้น เนี่ย รู้ว่า นี่ขันธ์ห้านี่นะ ขันธ์ห้าหรือขันธ์เคยอยู่อาศัยในชาติก่อนได้ ก็คืออตีตังสญาณ ไอ้รู้หมู่สัตว์กำลังจุติกำลังอุบัติด้วยทิพจักษุ ตามกรรมของใครของมันตามกรรมของตนเนี่ยนะ เป็นไปตามกรรมของตนเนี่ย อันนี้เป็นจุตูปปาตญาณ เป็นอานิสงส์ของการทำกายคตาสติ ข้อที่9ทราบย่อมทราบชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมด้วยอาการอย่างนี้ก็คือว่าใครทำกรรมอะไร แต่สำหรับอย่าง พระพุทธเจ้านี่จะทรง ทราบว่า คนที่มีอาการไปอย่างนี้หรือคือคนตกใน เป็นเปรตอสุรกายหรือในนรกนะ วินิบาตนรกเนี่ยก็จะทรงทราบว่าทำกรรมอะไรมา คนตามกรรมของตัวเอง พอเวลาตายไปเนี่ย ไป เกิดที่ไหนไปจุติอยู่ที่ไหนตามกรรมที่ทำไว้ ถ้าทำกรรมดีก็ไปเกิดบนสวรรค์ไปสุคติ สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้6ชั้นบ้าง16ชั้นบ้าง ดาวดึงส์ ดุสิต นี่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นนี่แหละ ชั้นดาวดึงส์ชั้นดุสิตนี่แหละ ชั้นอื่นๆก็รู้หมดเหมือนกัน พระพุทธองค์จะทรงทราบหมดครับมีนี่แหละเจโต ขออภัยไอ้จุตูปปาตญาณนี่ ตอน แต่ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนก็ได้ บรรลุได้จุตูปปาตญาณเนี่ย หลังจากได้เดี๋ยว 4 ทุ่มถึงตีสอง 4 ทุ่มถึงตีสองก็ได้จุตูปปาตญาณนี่ เสร็จแล้ว ตีสองถึง 6 โมงเช้าเนี่ยได้อาสวัคยญาณ คือญาณที่รู้ว่าอาสวะหมดสิ้น อาสวะกับขยะเนี่ยขยะนี่แปลว่าสิ้นไปหมดไป อาสวะขยะญาณะ รู้ว่าอาสวะกิเลสทั้งหลายเนี่ยราคะโทสะโมหะ หรือสังโยชน์ทั้ง10ประการเนี่ยนะ สักยทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาส กามราคะปฏิฆะรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะและอวิชชาเนี่ย มันหมดไป ก็รู้ว่ามันหมดไป มันไปอยู่ในข้อที่22ของอินทรีย์22นะ อัญญาตาวินทรีย์ คือรู้ว่า รู้แล้ว คือ ละได้แล้ว สังโยชน์ทั้ง10ละได้แล้วนั่นเอง แล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ บรรลุอรหัตตผล อันนี้เรียกว่าอัญญาตาวินทรีย์ อัญญาตาวินทรีย์อันนั้นเป็นอาสวัคยญาณ นู่น วันที่พระพุทธองค์บำเพ็ญ วันสุดท้าย เนี่ยพอได้อาสวัคยญาณก็บรรลุเลย เป็นพระพุทธเจ้า ได้ญาณทั้งสามอติตังสญาณจุตูปปาตญาณอติตังสญาณนี้ได้ในยามแรก 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม 4 ชั่วโมง ยามของอินเดียนี่เขามี4 ชั่วโมงนะ ยามสองก็อีก4หลังจาก 4 ทุ่มไปถึงตีสองอีก4 ชั่วโมง แล้วก็ตีสองถึง 6 โมงเช้าอีก4 ชั่วโมง3 ยามเขามี3 ยาม ยามหนึ่งยามสองยามสาม ยามหนึ่งก็ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม ได้อติตังสญาณ แล้วก็ 4 ทุ่มถึงตี 2ก็ได้นี่จุตูปปาตญาณนี่ เห็นหมู่สัตว์ นี่ที่จุติคือตาย จุติคือตายไปคือเคลื่อนไปคำว่าจุติแปลว่าเคลื่อนแปลว่าตายนะ แล้วก็อุบัติ ตายเลยไปเกิดที่ไหนอุบัติที่ไหน ก็รู้จัก กรรมที่เขาทำไว้นะ เกิดในนรกหรือไปเกิดในอเวจีหรือเกิดในสวรรค์สวรรค์ชั้นใด รู้หมด อันนี้เรียกว่า จุตูปปาตญาณ จุตูก็คือมาจากจุตินะ ปปาตะก็อุบัตินะ อุปติอุปติ แล้วก็เป็น อุปติ จุติและอุปติเนี่ย กำลังจุติกำลังอุบัติก็เรียกจุตูปปาตญาณ เนี่ยจุตูปปาตญาณ ข้อที่10ย่อมเข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอัน ยิ่งเอง ในปัจจุบัน ในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ เข้าถึงอยู่ ตัวนี้ก็คือ อาสวัคยญาณนั่นเองอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี่นะ อย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ได้ในช่วง ตี 2ถึง 6 โมงเช้า ในคืนวัน ในคืนที่ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ก็ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ตัวนี้แหละสุดท้ายเนี่ย เข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเนี่ยนะ เจโตวิมุตติก็รู้ด้วย ใจรู้ด้วยจิต ปัญญาวิมุตตินั้นรู้ด้วยปัญญารู้ด้วยความรู้ ด้วยญาณปัญญาญาณญาณคือความรู้ ที่เกิดจากวิปัสสนาญาณ เกิดจากวิปัสสนากรรมฐาน การปฏิบัติสายตรง พิจารณา วิปัสสนา อารมณ์ของวิปัสสนา73ข้อ สรุปลงใน ไตรลักษณ์อีก3คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะ อีก3ก็เป็น76ข้อ นี่ ก็แบ่งเป็นหมวด73นี้แบ่งเป็นหมวดเป็น6หมวด คือขันธ์ห้า อายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22ที่ว่าเมื่อกี้นี้นะ อริยสัจ4และปฏิจจสมุปบาท12รวมแล้วเป็น73เนี่ย เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา ที่เรียกว่าปัญญาวิมุตตินี่ก็คือการเจริญวิปัสสนานี่แหละ เริ่มตั้งแต่ขันธ์ห้าเป็นต้นไปพิจารณา ยกขึ้นมาพิจารณาเลยเรียกกันว่าวิตกวิจาร ยกขันธ์ห้าขึ้นมายกอินทรีย์22ขึ้นมายก ธาตุ18ขึ้นมายกอินทรีย์22ขึ้นมายกอริยสัจ4ขึ้นมาแล้วก็ปฏิจจสมุปบาทขึ้นมาแล้วพิจารณา สายเกิดสายดับ นี่ เรียกว่าวิปัสสนา มีวิธีปฏิบัติ3อย่างคือการฟัง เหมือนกับที่เราฟัง การบรรยาย ฟังครูบาอาจารย์ขึ้นกรรมฐานอบรม สอนกรรมฐานนี่นะอันนี้เรียกว่า สุตตะ สุตตะนัยยะ การฟังนะวิธีการฟัง สองจินตานัยยะโดยการคิดเอง เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยตอน6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้าเนี่ยนะ นั่งคิดเองทิ้งหมด คำสอนหรือแนวทางที่ฝึกหัดปฏิบัติมาตั้งแต่เข้าฌาน1 ถึง 8จากอาราลดาบทอุทกดาบทนะทิ้งหมดเลยไม่เอา แล้วก็ตามลัทธิของเจ้าลัทธิทั้งหลายที่ไปปฏิบัติอยู่6 ปีเนี่ยนะ ทิ้งหมด ไม่ใช่ทาง ที่จะบรรลุมาปฏิบัติทางสายกลาง มาปฏิบัติในทางสายกลาง นั่งคิดเองตั้งแต่6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า ได้บรรลุเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณไม่พึ่งใคร ไม่พึ่งแนวทางปฏิบัติของใครทั้งสิ้น นั่งคิดพิจารณาเอง นั่งคิดก็ พิจารณาได้เป็นขั้นเป็นตอนเป็น เนี่ย ตั้งแต่จุดตูตั้งแต่อะไร อติตังสยานเนี่ย ได้อติตังสยาน ได้จุตูปปาตญาณแล้วก็อาสวัคยญาณด้วยพระองค์เอง ไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์ นี่เรียกว่า สัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณะสัมปันโนถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะกับสุคโตอะไรก็ว่าไปพุทธคุณเก้า เริ่มตั้งแต่อรหันต์ อรหัง อันนั้นพุทธานุสติ ที่เราระลึกตามจนถึง พระควาเนี่ยนะเป็นผู้แจกแจงธรรมนะ เป็นพระผู้มีพระภาค คือผู้แจกแจงธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ นี่เรียกว่า คิดเอง พิจารณาเอง นั่งคิดอยู่คนเดียวเนี่ย ได้มา76ข้อ ได้มา76ข้อ <laughs> พิจารณาเองหมดนี่แหละ หลักการทั้งสมถะอีก101ข้อ วิปัสสนา73ข้อนี่นะ บวก ไตรลักษณ์นะที่สรุปลงอีก3เป็น76นี่นะ ทั้งหมด116ข้อนะ116ข้อ โอ้เดี๋ยว 101บวกนี่76เป็น117สิ เป็น117ถ้าบวกแค่40เนี่ยก็จะเป็น113บวกอีก3เป็น116อันนี้เอา สมถกรรมฐาน40แล้วก็วิปัสสนา73ไตรลักษณ์อีก3เป็น76บวกอีก40เป็น117 116ก่อน116เฉพาะ 40นะ เฉพาะกรรมฐาน40อารมณ์ของกรรมฐาน40อย่าง ที่หลวงพ่อพุทธโฆษาจารย์ นำออกจากพระไตรปิฎกมา40ข้อ บวก วิปัสสนาอีกที่พระพุทธองค์ พิจารณาได้เองอีกเนี่ยนะ73ข้อสรุปลงในอริยะ ไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะ ทั้ง73ข้อนี้สรุปลงในไตรลักษณ์หมดเลยคือมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เรียกว่า อารมณ์76ข้อ ฝ่ายวิปัสสนาฝ่ายสมถะ40เป็น117ข้อ 116 ข้อ116 ข้อ แต่ถ้าเอาใน พระไตรปิฎก101นี่นะ101เราก็มาบวก76ก็เป็น177ข้อ177ข้อทั้งสมถะ101วิปัสสนา76เป็น177ข้อ รวมทั้งไตรลักษณ์นะ ก็มันต้องพิจารณาอยู่แล้ว พิจารณาลงในไตรลักษณ์ ภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติอันภิกษุเสพแล้ว ทำให้เจริญแล้วทำให้มากแล้วทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งประพฤติทั้ง สั่งสมเนืองเนืองปรารภสม่ำเสมอดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์10 ประการนี้ได้ วิธีการที่ปฏิบัติตถาคตจัดเป็นกายคตาสติ มี ค่อนข้างมากเช่น การเจริญอานาปานสติการเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ การพิจารณาอสุภะ การพิจารณาโดยความเป็นธาตุ การเจริญฌานทั้งสี่เป็นต้น นอกจากนี้ยังได้ตรัสถึง อุปมาต่างๆไว้ด้วย ผู้อ่าน สามารถศึกษา รายละเอียดใน การปฏิบัติได้จาก ความเต็ม ของพระสูตรนี้ ของพระสูตร ที่มาใน บริปนาถมัชฌิมนิกายพระสุตตันตปิฎกเล่มที่14นี้ เอาละวันนี้หมดเวลาครบหมดแล้วอานิสงส์ของการปฏิบัติกายคตาสติ10 ข้อนะ แล้วก็วันนี้ <laughs> ข้อคิดประจำรายการท้ายรายการวันนี้ได้จาก อ้ายปวน อ้ายปวนสิทธิปัญญาโอ้ปนันปวนเขา อยู่โรงพยาบาลมหาราช ตึกสงฆ์อยู่โรงพยาบาลสงฆ์มหาราชนครเชียงใหม่ ไอ้ปวนเขานี่นะไอ้ปวนสิทธิปัญญาเขียนไว้ว่า มีเพียงคำกล่าวเอ่ยเผยให้รู้ แด่คุณครูผู้ชี้ทางการศึกษา ศิษย์วันนี้ดีได้นั้นด้วยปัญญา ที่คุณครูผู้ชี้ฟ้านำข้าไป <laughs> นี่ไอ้ปวนเป็นนามสกุลสิทธิปัญญาหรอก ก็เลยได้แต่ ได้ด้วยปัญญา เอาจะนามสกุลของตัวเอง <laughs> ขอบคุณ เนี่ยไอ้ปวนสิทธิปัญญาไว้ณที่นี้ด้วยนะ สำหรับ ข้อคิดท้ายรายการวันนี้ เอาละวันนี้ โอ้ FC ไม่มีเลย เพราะว่ามันดึกแล้วหลับกันหมดแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังมีท่านพระครูประหลัด ณรงค์ฤทธิ์ทองแม้นเข้ามาเพราะว่ายังไม่จำวัดตัวนี้ผมจำวัดไปแล้ว <laughs> เอาละขอนำรายการธรรมะ ขออำลาพรากจากผู้ชมฟัง ที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลาย ขอให้มีความสุขใจและกายสดชื่นสบายไปตลอดกาล นำเอาธรรมะไปปฏิบัติเพื่อให้กำจัดทุกข์ใหญ่ภัยพาน พ้นเกิดตายในวัฏสงสารบรรลุนิพพานทุกท่านกันเทอญ ขอเจริญพร